วันนี้ อาจารย์ ทำบุญทั้งหมด เงินวันนี้ ที่ขายของอาจารย์ก็เอามาทำบุญนี่แหละ เพราะว่าตอนแรกอาจารย์ตั้งใจว่าจะถวายดีจะเอาของมาขายดีไหมไม่ขายดีไหมเราก็เลยนึกขึ้นว่าให้ทุกคนมีส่วนร่วมดีกว่าเพราะว่าวันนี้อาจารย์ถวายเฉพาะซองเนี่ย ตรงเนี้ยก็น่าจะประมาณ 80,000 แล้วก็ค่าเครื่องบินอีก 30,000 กว่าบาท แล้วก็ค่าส่วนแสงธรรมค่ายืมของมาอีก 10,000ค่า เช่าที่อีก 10,000เช่าที่จอดรถอีก 10,000นี่มันเท่าไหร่แล้วเนี่ย 130,000 แล้วก็มีอีกหลายอย่างมากที่อาจารย์จ่ายในวันนี้ก็จะเป็นเงินจากการขายของนี่แหละกำไรที่ได้มาอาจารย์ก็จะเอามาทำตรงเนี้ยที่มาดูแลจริงๆหลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเงินจำนวนเนี้ยอาจารย์ทำมาเป็นแบบเนี้ยทุกเดือน ทั้งค่าโรงแรมค่าข้าวแล้วเงินจำนวนนี้มาจากไหนก็ขายของนี่แหละแต่อาจารย์ไม่เคยเอามาขายที่นี่เลยบางครั้งก็มีคนช่วยบางครั้งก็ไม่ได้มีคนช่วยเพราะเราจะไปรบกวนทุกครั้งไม่ได้ บางครั้งก็มีเนี่ยคุณแก้วคุณเล็กอะไรเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยพวกเราแอดมินอะไรเงี้ยพวกเนี้ยแล้วก็ทีมงานแอดมินทุกคน อาจารย์ขอบคุณทุกคนเลยที่อย่างแอดมินอย่างเงี้ยที่มาช่วย มันฟรี นี่อาการขาดมาทำงาน คืออาจารย์ไม่ได้รู้สึกเศร้าใจแต่อาจารย์รู้สึกยินดี ที่ครั้งหนึ่งกลุ่มเราเนี่ย มันจัดกันได้มากขนาดนี้ ซึ่งตั้งแต่อาจารย์เห็นมาอาจารย์ก็ไม่เคยเห็นฆราวาสที่ไหนจัดคนได้เยอะขนาดนี้ มันเยอะ คืออาจารย์ไม่ได้รู้สึกยินดีว่ามันต้องเยอะ แต่เรารู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ เราทุกคนทำประโยชน์ให้กับพระศาสนา แม้ในหลายครั้งเราทำมาแล้วมันมี เหตุปัจจัยดราม่าอะไรเยอะมากไปหมด แต่เราก็ผ่านมันมาได้ทุกครั้ง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ น่ายินดี เพราะฉะนั้น เนี่ยมันไม่ใช่การอำลา ถ้าอาจารย์จัดครั้งสุดท้ายเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราอำลากันในครั้งนี้ แต่ที่อาจารย์รู้สึกขอบคุณก็คือ ขอบคุณพวกเราแอดมิน ที่ช่วยเหลืออาจารย์มาตลอด ขอบคุณจากใจจริงๆอนุโมทนาทุกคน เพราะว่าถ้าไม่มีแอดมินแล้วก็ทีมงานแล้วก็อาสาสมัครทุกคนที่ร่วมกัน โอ้โห งานใหญ่ขนาดนี้มันไม่มีทาง แล้วอาจารย์เนี่ย จะด่า แอดมินกับอาสาเนี่ยบ่อยมาก ในกลุ่มเวลาจะประชุมเนี่ยอาจารย์จะด่าพวกมันแรงมากหลายครั้ง เพราะว่ากิเลสมันแน่น ทะเลาะกันเบียดเบียนกัน ใส่ร้ายป้ายสีกัน มันมีเหตุพวกเนี้ยในกลุ่มพวกเราตลอดเวลาแต่พวกเราหลายคนในที่นี้อาจจะไม่เคยรู้ แต่ในกลุ่มเวลาประชุมเนี่ยเราประชุมกันเนี่ย มันมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาหาอาจารย์เนี่ยบ่อยทุกครั้งทุกครั้งเป็นประจำ แล้วอาจารย์ก็จะกระแทกพวกเนี้ยแรงมาก หลายคนทนได้ก็อยู่ หลายคนทนไม่ได้ก็หลุดออกไปค่อยๆล่วงไปทีละคนทีละคน แล้วอาจารย์ก็รู้สึกสลดสังเวชไม่ได้เสียใจ แต่เสียดาย เสียดายที่หลายคนเนี่ยอยู่ใกล้อาจารย์มาก ทำประโยชน์กับอาจารย์มาเยอะแต่วันหนึ่งมันก็ โดนกระเทาะออกไป เพียงเรื่องนิดเดียว ที่อาจารย์ไม่ให้ความสนใจ แค่นั้นเลย แล้วมันก็หลุดออกไปเฉยๆแค่นั้น แล้วก็กลับมาทำร้ายกัน แล้วก็อาจารย์ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือ อย่างแอดมินอย่างเงี้ยทำงาน มันทำงานหัวชนฝาเลยนะ ทำงานเช้าจรดค่ำอย่างเมื่อวานเนี่ยเขาจัดงานกันเนี่ย ตั้งแต่เช้า 10 โมงอ่ะแล้วก็จนถึงลากกันไปจนถึง3 ทุ่มได้มั้ง2 ทุ่ม 3 ทุ่ม บางคนก็กินข้าวบางคนก็ไม่ได้กินข้าว ดูแลพวกเราทุกคนให้จัดงานใหญ่อาจารย์จะพูดเสมอว่าที่พวกเราทำงานเราทำเพื่อใคร เราทำเพื่อพระพุทธเจ้า พวกเรามีความศรัทธาในพระพุทธเจ้ากันทุกคน อาจารย์ก็ศรัทธา งานพระศาสนามันเป็นงานใหญ่ เวลาเราทำเนี่ยมันต้องแลกกับหลายอย่างมาก แลกกับคนด่า คนว่าโอ้โหมันแบบ มันหนักสาหัส แต่สุดท้ายเราก็ผ่านมาได้ แล้วก็พวกเราก็ดูแลกันมาอย่างดีตลอดเก็บใครล่วงก็ล่วงไป ที่พวกเราอยู่กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเราก็เก็บกันมาได้ในปัจจุบันที่ยังอยู่กันใน ปัจจุบันขนาดนี้ได้ก็อนุโมทนา หลายคนทำงานหนักหลายคนทำงานเยอะหลายคนสละตัวเองเยอะ อาจารย์พูดเสมอว่าเราทำงาน เราช่วยอาจารย์ เราทะเลาะกัน สุดท้ายคนที่ได้รับผลกระทบคืออาจารย์ หลายครั้งเนี่ยเราทะเลาะกันอะไรกันก็ไม่รู้แต่คนที่เสียประโยชน์กลับเป็นอาจารย์ คำว่าทะเลาะกันแล้วเสียประโยชน์หมายความว่าอะไรทะเลาะกันเองแล้วก็เดินออกไป เป็นแอดมินนะ ทะเลาะกัน สุดท้ายมันเดินออกไปคนที่เสียประโยชน์คืออาจารย์เพราะอาจารย์ต้องใช้มันทำงาน สุดท้ายมันเดินออกไปเฉยๆอย่างเงี้ย ทิ้งงานไปบ้างอะไรไปบ้าง แล้วสุดท้ายแล้ว ปัญหามันก็เกิด แต่มันก็มีคนอื่นมาทดแทนเราก็ไม่เคยล้มก็ลุกขึ้นมาได้ตลอดแล้วก็ทำงานมาได้ตลอด แล้วทำไมอาจารย์ถึงพูดกับแอดมินเสมอว่าหรือคนทำงานให้อาจารย์เนี่ยว่าเวลาทำงานเราทำงานให้พระพุทธเจ้าผ่านอาจารย์ ถ้าอาจารย์ล้มคนหนึ่งทุกคนมันจะล้มหมด คำถามคือถ้าไม่มีอาจารย์งานนี้จัดได้ไหม ไม่มีทางได้นั่นหมายความว่าที่พวกเราช่วยอาจารย์นั่นหมายความว่าเราช่วยทุกคน ถ้าอาจารย์อยู่ทุกคนจะมาร่วมฟังธรรมได้ยังมีอาจารย์ยังมีคนสอนธรรมะทุกคนจะยังมาสนทนาธรรมกันในที่นี้ได้ ดังนั้นอาจารย์จึงบอกว่าการทำประโยชน์ที่เราเห็นว่าเราทำประโยชน์เพื่ออาจารย์ แต่อาจารย์ทำประโยชน์เพื่อคนส่วนรวม ดังนั้นการที่เราอุปถัมภ์อาจารย์หรือช่วยเหลืออาจารย์ในทุกๆเรื่องก็แสดงว่าเราช่วยเหลือคนส่วนรวมทั้งหมดในที่นี้ด้วย คนทั้งประเทศคนทั้งหอประชุมเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน คนฟังธรรมกับอาจารย์มันไม่ใช่หลักแสนนะ มันหลักล้านคน ที่ฟังอยู่ที่ผ่านมาตลอด นั่นหมายความว่าเราสละตัวเองเพื่อพระศาสนา ผ่านทางอาจารย์ที่อาจารย์สามารถทำประโยชน์ในปัจจุบันได้ ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ร่วมกันร่วมแรงร่วมใจกัน อนุโมทนาขอบคุณทุกคน แม้บางทีมันจะมีคนบางคนที่ขนของกลับบ้านบ้างก็ตามนะ ก็ยังเข้าใจได้ อย่างน้อยที่สุดมันก็ อาจจะมีความโลภอยู่บ้างแต่มันก็คงจะกำลังแก้ไขตัวเองอยู่จากเมื่อก่อนเอากลับเป็นกระสอบเดี๋ยวนี้ก็อาจจะเหลือกระเป๋าเดียวถุงพลาสติกเดียวอย่างเงี้ยนะก็อย่างน้อยก็ยังดีขึ้น ยังดีขึ้นกว่าเดิมดีกว่าไม่ดีขึ้นเลย ก็ยังดีที่เราพยายาม เราต้องพยายามแก้ไขสันดานตัวเองทุกวัน ธรรมะนี้อาจารย์สอนไว้หมดแล้ว ที่เหลือเราต้องนำไปปฏิบัติด้วยตัวเราเอง ฝึกฝนอบรมแก้ไข พัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ตลอดเวลา พยายามพัฒนาตัวเองตลอดเรายังเจอกันได้แต่ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ที่เราจะเจอกันรวมกันใหญ่ขนาดนี้อีกหน่อยก็จะปะปายเจอกันเล็กๆน้อยๆไม่ได้เยอะขนาดนี้ เพราะว่าเราจะรวมกันแบบนี้มันไม่ง่าย ครั้งต่อไปก็ไปเจอกันตามเหตุตามปัจจัยเวลามีอะไรประกาศก็ตามกันไปติดกันไป วันนี้ก่อนที่เราจะลากันตรงนี้ อาจารย์อยากให้พวกเรา ขอขมาซึ่งกันและกัน